สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ มื้อนี้สิพาผู้ติดตามลุงป้าน้าอาพี่น้องหลายๆคนที่เห็นคลิปนี้แล้ว เอามาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ พี่น้องว่ากะปูหยังนี่ค่ะพี่น้อง มันคือโตใหญ่แท้ค่ะ พู้นน่ะ ใหญ่กว่ากะปูนาพู้นเดะ โตบักใหญ่หนึ่ง ใหญ่กว่ากะปูนาอีหลีค่ะ เบิ่งติล่ะ นี่ค่ะ เบิ่งค่ะ เอามาเลี้ยง เอามาเลี้ยงเลยค่ะนี่บ่ได้ทำร้ายมันเลย เอามาเลี้ยง กระตามค่ะ กระตาม กระตามค่ะ กระตามดู กับกระตามค่ะ กระตามแม่ เขาเอิ้นกระตามเด้อค่ะทุกคน นี่คือกระตามไม่ใช่กระปูนะ ไม่ใช่กระปูนะ <laughs> กระตามนะคะ ไม่ใช่กระปู คือมันตัวใหญ่มากเลย ดูค่ะทุกคน คือมันตัวใหญ่มากเลย จะเอาให้ดู เนี่ย เนี่ยค่ะทุกคน คือมันตัวใหญ่มาก เนี่ย มีแต่ตัว ตัว มีแต่ตัวเมีย กามมันก็ใหญ่นะคะ กามมัน ตัวผู้ก็มีค่ะ ตัวผู้นี่ กามมันจะเป็นสีรุ้งๆ เป็นสีรุ้ง ออกสีรุ้งนะคะ ดูซิทุกคนเนี่ย นี่ มีแต่ตัวใหญ่ๆ ฝากกดติดตาม กดรับชมให้ด้วยเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ตัวใหญ่มากเลยทุกท่าน ทุก เนี่ย เนี่ย ตัวใหญ่ เนี่ย เอามาให้ท่านผู้ชมได้รับชม เอาไปทำอะไรกินได้บ้างคะทุกคน เอาทำ เอาไปทำอะไรได้กินบ้างคะทุกคน เอาไปเฮ็ดหยังกินแน่ค่ะ มีหลายโตด้วยค่ะ อยู่ในนี้ นี่ ดูน้องเขาน่ารักทั้งนั้นเลย มีแต่ตัวน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน ดูดูดู มีแต่ตัวน่ารักทั้งนั้นเลย ฝากเบิ่งในเด้อค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆค่ะ